เคครับ เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ Minecraft Minecraft นะครับ
เดี๋ยวผมไปหาอาหารแป๊บ
เราอยู่กับเกม Minecraft
พี่วัดอยู่ในบ้านดีกว่าวัดใกล้ตายแล้ว
Minecraft นะฮะ
พี่ภูมิตีวัดหน่อยดิวัดใกล้ตายแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว Creeper เราก็อยู่กับเกม Minecraft
creeper เหรอไหนไหนไหนเดี๋ยวฆ่าให้
เวอร์ชันสวะ เหมือนมัน ขาด ขาด มาเราก็มาอยู่กับเกม Minecraft โหมด Survivor โหมด
โอ้ย
Survivor นะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ผมจะตัดต้นไม้
เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft อยู่กับโหมด Survivor นะฮะ กับรายการ พี พี ที วี ไรวะ
ผมโทษ
โอเคนะฮะ ก็ เราก็มาเดินเล่นกันนะฮะ
พี่มาว่าเจอวิทย์ว่าเจอวิทย์
Wish แม่มดเหรอ
ใช่ พี่อยากสัก
พี่ไม่อยากฆ่า พี่ขอฆ่า
อันนี้ เราจะสอนคำว่า
พี่มาตีวงบอล
horse horse เออเราเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษเหรอ ยังงงกันอยู่เลยนะฮะ โอเคครับ
หมูนี่นะพี่จะฆ่าหมด
เราก็จะเจอ
พี่ภูมิครับ
เจอจวยฮะ
ผมขอฆ่าทุกหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกินได้นะครับ
ไป ไปกิน creeper เถอะ มาร์คนวัตไปกิน creeper กัน
เอา เอาผมหลุดอ่ะผมหลุดอ่ะ
creeper
วัดไม่เห็นหลุดเลย
ไม่หลุดหรอก
อ่ะพี่มาตายได้ไง
โอเคครับ ขอ cut แป๊บนึงนะครับ
พี่หลุด
เอาเหรอ
ใช่
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับเราก็มากลับมากันอีกแล้วนะฮะ
พี่หลุด
แล้วก็น้องๆก็
ขาสองสองชิ้น
แต่แต่ผมได้ผมได้แค่เหล็กอะพี่
ทำไมรู้สึกค้างแปลกๆ โอเค
ผมได้แค่เหล็ก พี่ฟ้าผมขอเหล็กนะผมผมเป็นสาย support ได้ไหม
โอเคครับ
โอ้ย
พี่ผมขอเหล็กนะผมเป็นสาย support
เดี๋ยวผม จะมีมุกมาเล่นนะ นวัดพี่จะเล่นมุก
ฆ่าแมงมุมด้วยมือเปล่า
ไก่อะไรบินได้นวัด วัดไก่อะไรบินได้
ไก่ไก่อะไรไก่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 
ผิด
อะไรวะ
รู้ไหมไก่อะไร
ไม่รู้
ไก่ฟ้า
พี่มาร์คมันขอ
เล่นมุกแป๊กอีกแล้วเรา
พี่มาร์คมันขอทำดาบหน่อยนะ
ไม่
ไม่ได้ทรัพยากรยังไม่มีแค่นี้เดียว
เราก็มาว่ายน้ำเล่นนะ
ดาบเหล็กนะครับทุกคน
นะเจ๊
พี่ครูขอหินหน่อย
ขอร้องมันเป็นสาย support นะ
เอ้ย พี่ไม่มีหินในตัว ไป
นี่พี่ภูมิขอ
เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันก่อนเร็ว
ที่ขุดโอ้ยผมไม่อยากอยู่อีก
มันเป็นสาย support นะเนี่ย
เอ้ยเงียบเงียบเงียบ
แล้ว ผม
วัดวัด
เงียบเงียบเงียบ
ไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้อีกแล้ว
แล้วเราจะไปหาของกันก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุ
เราจะไปเอาเหล็กกันวันนี้ไม่เอาไปไม่เอาใช่ไหม
ณขอบคุ ณ ขอบคุณ
เอ้ยมาร์กอย่าพูดมากดิ เป็นตัวพูดมากที่สุดในเรื่องเลยนะเนี่ย
ไอ้ที่ทาสามสองชิ้นของเรา แอปเปิลหนึ่งสอง
เฮ้ยแอปเปิลพี่ อย่ากินหมด
ผมไม่
แบ่งกันกิน
อันหนึ่งชิ้นนะ
อ่ะผมขอ
เออ อย่านั่งหลังค่อม
ทุกคนใครใครเอาดาบเหล็ก
ทุกคนครับ ผมจะสอนบุคลิกที่ดีนะฮะ ห้ามนั่งหลังค่อม ถ้าเกิดนั่งหลังค่อมอีกหน่อยก็จะหลังค่อมนะฮะ หรือบางคนเป็นไปแล้วก็ไม่รู้ นะฮะ เราก็จะไป
จริงด้วย
เย่ผมมีสี่ดาบพี่
พร้อมกับ เมื่อความเดินตอนที่แล้วนะฮะเราก็
พี่ผมขอเหล็กหน่อยนะ
เราก็เป็นแบบว่ารู้สึกเซ็กซี่ที่ ตืดตืด
พี่มาร์คมาหาผมหน่อย
นะฮะ
ผมมีอะไรจะให้ดู
ไปกันเถอะครับ เออหยิบผิดอัน เฮ้ยนวัดเรามาทำสวนกันไหม
มาไว้จัดการให้
นะฮะ วัดทำสวนเดี๋ยวพี่กับ มาร์คจะไปขุดเหมือง โอเค
อืมได้ได้
เฮ้ย รู้สึกมีประตูเหลืออยู่อันนึง เอาไปทำประตูเหมืองดีกว่า เนอะ
ผมไม่ขุดเหมือนเล่นได้ดวงดีตลอดเลยครับ
ไป
เดี๋ยวว่าจะทำอะไรให้ทุกคน
เอ๊ะ ใครคือมาร์ค ใครคือวัด
วัดคือ
วัดบ้านเรามีแอ่งน้ำอยู่ ไปไกลทำไม
วัดเนี่ยตัววัดคือคนที่อยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยเอ้ย
สีขาวเหรอ ไอหัวสีขาว
อ๋อ
ห้ามเปลี่ยน skin บ่อยนะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะลืมเอาว่าใครเป็นใคร นะฮะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skin เป็นพี่กระชายดูครับ
เฮ้ย อย่าเปลี่ยนบ่อยพี่ไม่ชอบ
ต้อง รำคาญ
ใช่ อย่าทำตัวเป็นตัวน่ารำคาญนะมาร์ค
มีครู
บอก
มีครูพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ซี
อ้าวพี่มาร์คโดนเตะออกจากรายการได้นะ
โดนไล่ดีนะเชีย
ชอบนี้ตลอดเลย เตะจากรายการใช่ไหมไม่ได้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 
โอ้ยอย่าร้องไห้เลย
ไม่อยากทำคลิปอีกแล้ว
ไม่ไม่เตะ
ไม่อยากทำคลิปอีกแล้ว
โอ้ยอย่าร้องไห้เลยพี่ขอโทษ แหม ทำไมเนี่ยมาร์ค เออ ตกลงเราทะเลาะเรื่องอะไรกันนะ
ตกลงอ่ะ ผมมีสเต็กหนึ่งชิ้นกับอีกหนึ่งชิ้น
เอามา
ไม่ให้
เร็ว เฮ้ยพี่หิว พี่หิวมากๆเลย
หิวจริงอ่ะ
วันนี้หิวตั้งอ่ะ
สี่หลอดครึ่งแล้ว
โอ้โหผมหิวเยอะกว่าอีก เอิร์ธปลูกข้าวนะเอิร์ธปลูก sugar cane มั่ง
เฮ้ย sugar cane มันไม่ต้องหรอก ไม่ไม่ค่อยจำเป็น
sugar cane เหรอ
จะทำ enchant book เหรอ เดี๋ยวค่อย ปลูกไอ้นี่ก่อนเถอะ ปลูกข้าว เราจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย
ปลูกอะ
ปลูกข้าวเหรอ
เดี๋ยววัดขอไปหาทรายมาทำ
เออเออสามหลอดแล้ว ความหิว
อยากได้นี่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มา
เอาแอปเปิลไปก่อนแล้วกัน
โอ้ย
เอา เอาสเต็กไป อ่ะให้ให้ ให้ก็ได้
เออขอบคุณมาก เอาแค่ชิ้นเดียว
เอาไป
เฮ้ยทุกคน
เราต้องประหยัด
ผมหิวแล้วทุกคน
เอาไปดิอยู่ข้างหลัง
โอเค ขอบคุณมาก
ขอหน่อย
ไม่ให้
เอาเอาแอปเปิลให้แอปเปิล
มีแค่ชิ้นเดียว
ผมเหลือสามแล้วพี่
อย่า
ผมเหลือสามใกล้ตายเหมือนที่ผมแล้ว
โอเค เออบ้านต้องสร้างต่อ พี่คิดว่าตอนนี้เราต้องประหยัดของกินกันก่อนดีกว่า
อืม
เออโอเค
เอ้ย เจ็บไหมนะ
ทุกคนอย่าเพิ่งหาเนื้อนะ
โอ้ยตายแน่
เดี๋ยวจะไปหาเนื้อให้ทุกคน แล้วก็ความขุดทรายด้วย
โอ้ยตายแน่ๆ ตายแน่ๆ วันนี้ไม่รอด วัด พี่ฝากตัดไม้ให้หน่อยดิ
พี่ภูมิ
อืมขุด
ตัดไม้
ช่วย
ทราย
แล้วก็เอา
ขุดหน่อยดิ
ขุดทราย
เอาทรายมา เอาทรายกับดิน
พี่ภูมิช่วยขุดหน่อย
มาทำหลังคาต่อหน่อย ได้พี่กำลังไป
ทรายอย่างเดียว ใช้ทรายอย่างเดียว
เอาทรายกับดินมาด้วย
ทำไมต้องเอาดิน
ดินเพราะว่ามันจะได้ไม่ถล่มใส่หัวไง มาเชื่อพี่ พี่คิดว่าขุดให้มันเป็นวงกว้างหน่อยดีกว่าเผื่อจะเจอถ้ำบ้าง
อืมกว้างเหรอ
อืมขุดกันไปเลยนะเดี๋ยววัดช่วย มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรกับเขา
โอเค อืมแหมโคตรช่วยเลยล่ะนวัดไม่ได้ประชดนะพูดจริงขึ้นบอกโคตรช่วยที่ว่านี่ก็คือแบบ
พี่ภูมิวัดมี
มาร์กอย่าเพิ่งปักท็อตดิมันยังสว่างอยู่จะได้ไป
พี่ภูมิวัดมีเหตุผลที่ว่าจะไปถล่มเกาะ
ฮะแป๊บนึง เงียบๆเสียงอะไร มาร์คเมื่อกี้มาร์คได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
ไม่ได้ยินเสียง
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเออในจากกล้อง
โอ้มาแล้ว
อะไรอ่ะ
เหล็กเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมบอกให้
จริงเหรอ
บอกให้ขุดวงกว้าง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเจอแววแววทุกคนระวังผมได้ยินเสียงเมื่อกี้
มันมีเสียงซอมบี้นะระวังด้วย
ผมขอขุดเหล็กด้วยสิ
ทุกคนอย่าเพิ่งฆ่าหมูตัวนี้นะหมูตัวนี้ยังเล็กอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาเบียดดิ
อย่ามาเบียดสิพี่ภูมิ
มาร์กมาเบียดมาร์กมาแย่งของของพี่ดูดิ
ทุกคนเอาเหล็กมาให้วัดสามก้อนด้วยนะเพราะว่าจะไปตัดไม้ให้
มาร์คพี่บอกให้มาร์คขุดวงกว้างมาร์คก็ไม่ขุด เฮ้ยเจอแล้วเจอรูแล้ว มาร์คเอาท็อตมาเร็ว
คอสเหรอ
เร็ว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 มีท็อตเหลือเยอะใช่ไหมพี่ได้ข่าว
สิบเจ็ดอัน
มีถ้ำอยู่ตรงนี้มาร์ค
เฮ้ยหมู
จริงเหรอ
มีถ้ำอยู่ตรงนี้นี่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 
ฉันเดินช้าแล้วหน่อยหมู
นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย creeper
เห็นไหมถ้ำถ้ำ
เห็น creeper อย่างเดียวครับ
ถ้ำ
ไม่สนใจนะครับเห็น creeper อย่างเดียวครับ
ถ้ำ ถ้ำ
ใช่ครับ
ของดีนะเนี่ยถ้ำเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวขุดเอง
เดี๋ยวพี่จะต่อทางไปหลบก่อนมาร์คอย่าบังพี่พี่มองไม่ค่อยเห็น
ต่อทางเหรอถนัดเลย
ของถนัดพี่
เดี๋ยววัดไปหาทุกคนไม่ได้วัดหิว วัดเหลือสองอ่ะทุกคนเหลือเท่าไหร่อ่ะโอ้วัดต้องใช้วิ่งอืม เอา น่าจะมีซุปเห็ดเพิ่มเยอะ
ต้องเห็ดเหรอ
มีอ่ะ
อุ้ยมาร์กอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามมาอย่าเพิ่งตามมา มันอันตรายมาก
ทอด ปักทอดซะหน่อย
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาได้ โอเคเราต้องขุดของกินกันก่อนก็คือโค
มีเหล็กเพียบเลย
โอ้ fuck
พี่มาเจอแกะด้วยใครมีที่ตัดขนแกะมั่ง
ที่ตัดขนแกะไว้ให้
อย่างงกกันสิเราอยู่บ้านเดียวกันกันโอ้เหล็กมาร์คเฮ้ย
ก็ใช่ผมผมเห็นตั้งนานแล้วพี่บูขอโทษขอโทษขอโทษ
ตก
ขอโทษเมื่อกี้ผมกำลังจะขุดขอโทษขอโทษขอโทษ
ทุกคนเดี๋ยววัดไปช่วย
ขุดเหี้ยอะไรโอ้ยตกใจหมดเลย คนเอ้ยคนมาคนเอ้ยคนมาโอ้ยร่างกายหายอบอุ่นเอ้ยไม่ใช่ร่างกายอบอุ่นขึ้นเยอะ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ทุกคนวัดหาอาหารให้ทุกคนอยู่ทุกคนไม่สนใจเลย
เออ
วัดทำสเต็กให้พี่อุ่น
เฮ้ยระวังระวังเอ็งเหยียบอยู่บนก้อนโคอยู่พี่เกือบไอ้นี่แล้วเกือบขุดซะละ รีบออกมาก่อนแล้วบนก้อนโคเนี่ยเหยียบอยู่โคทั้งสองอัน นะ creeper กำลังร้องง่ำเราอยู่เลยอุ้ย
พี่ผมตายไหม
ไม่ เอ็งไม่ตาย
ผมเกลียด creeper ที่สุดในโลกใบนี้ผมขอ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเนื้อแกะไปให้นะ
เกือบไม่รอดแล้วไงเมื่อกี้
พี่ภูมิอย่าเพิ่งขุดไอ้เจ้าพวกนี้นะ
พี่มา
โอ
การหิวพี่มาเหลือเยอะไห้ม
ฮะ
รีเจนไม่ขึ้นเลย
การ
ใช่นะ
อะไรอ่ะเลือดเหรอเดี๋ยวผมเอาแอปเปิลไปให้
วัดมีแอปเปิลอ่ะโอ้ขอบคุณมาก
ผมมี เปล่า
ถ้าเกิดมีก็ขอบคุณมาก แถวนี้ต้องระวังนะ ต้องกดย่อเข้าไว้ ไม่งั้น ไอ้พวกที่มันอยู่ดีๆ มันก็จะมาง่ำเราก็มี
พวกทำอะไรกันอยู่ไม่เห็น
ขุดถ่าน
มาแล้วเราจะเป็นแบบ
อยู่ตรงที่ทางที่มันเป็นถ้ำนะ โอเค
ว่าเริ่มหิวเองละ
เป็นแบบตูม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 แหม่เล่นซะเป็น Mission Impossible Impossible ใช่เลย <gasps> วัด วัด วัด
แล้วทำไมมันมี
ตกไปเหรอ ระวังนะ มี creeper
เฮ้ยแบบนั้นไม่มีเลย ดีเนี่ยพกดินมาเพียบเลย
ดีมาก
<laughs> พกดินสำหรับหนีโดยเฉพาะนะเดี๋ยวช่วย
มาก ขุดได้เท่าไหร่แล้ว
อะไรครับ
ขุดได้เท่าไหร่แล้ว
พี่บูมลงไปเอ้ยผมจะตี เดี๋ยวผมตี
ไป พี่เห็นแมงมุมอยู่มุมนั้นตั้งนานแล้ว เราคิดว่าเราต้องรีบไปกันซะแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องสร้างประตูมาทางนี้ด้วย
ผมกำลัง
แล้วจะทำไมว่าจะไปฆ่ามัน
น้องวัดมันคิดว่าเก่งมากเลยเหรอ
พี่มาไปกับวัดไหม
มาร์คมันเก่งจริง เอ้ย นวัดมันเก่งจริง
จริงอ่ะ
ไปกันบ้างพี่ผมกลัวความมืดอ่ะ พี่เห็นผมเรื่อง
เฮ้ยแต่ระวังนะเว้ย ใต้ความมืดมันจะมีพวก
พี่ผมไม่มี pickaxe ขอเธอพี่ไปกับผมนะผมไม่มี pickaxe
เราต้องรีบสร้างไอ้นี่แล้วล่ะ อย่าพึ่ง เราต้องสร้างประตูก่อน
ฮึบเอาละ
สร้างเอ้ย อย่าพึ่ง มันจะสร้างประตูไหมเนี่ย
ไม่เว้ยสู้แล้วเว้ยบูบูได้หนัง
ไป บ้า
อย่างนี้เดี๋ยวบู
หนังยาง
วัดบูแล้วตายนะ
ใช่ไหมบูใช่ไหม
ดาบเหล็กอะ ไม่เหลือเลยนะของอะ
น้องวัด
บ้าไปหรือเปล่า
ช่วยแล้วกัน
เฮ้ย อย่า อย่า อย่าช่วยมัน ปล่อยให้มันตายไป
มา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 เดี๋ยวดูให้ผมไม่มีท็อตซะด้วย
เอ็งไม่มีท็อตเอ็งกลัวละสิ
ใช่
เอ้ย พี่บอกให้สร้างประตูเองก็ไม่สร้างเหรอ เฮ้ย ชิป ชิป เออ อย่า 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 อย่าบัก
พี่มาร์คเราจะทิ้งกันแบบนี้ใช่ไหม ทิ้งกันหน้าด้านๆพี่ผมไปด้วย
แป๊บนึง
พี่ผมไปด้วยอย่าเพิ่งทุบทาง รอผมก่อน ผมไม่มีที่ขุดพี่
โอเค
โอเคเราสร้างทาง
หมดหนทางแล้ว
safety ไว้ละ ไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะสร้างใต้ทางใต้ดินขุดไป
พี่ไป พี่พี่ลุกออกออกออก
ทางบ้านแล้วนะ
แป๊บนึงนะพี่ขอลงข้างล่างมาช่วยคุ้มกันพี่หน่อย
ออก พี่ ไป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 
เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเฮ้ยสร้างประตูก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะ
ลงไปลงไปพี่
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยขอโทษ
อุ้ย
โอ้ยตกมาด้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยช่ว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 ย
โอ้ย ลงมันทำไม
มามาไปไป
เฮ้ย หัวใจเหลือสองแล้ว รีบขึ้นเถอะ
ใครอ่ะ
พี่นี่แหละ ทุกคนด้วย เดี๋ยวจะตายเอานะ
โอ้มันเหลือสาม
มีของดีอยู่ในตัวทั้งนั้นเลยอะ เร็ว มาร์ค อย่าเพิ่งเสี่ยง พี่ใกล้ตายแล้ว
โอ้ยก็ได้
อย่าเพิ่ง โลภ ไปก่อน เรารู้แล้วว่านี่คือแหล่งอะไร
ทุกคน ออกไป
โอ้โทษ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 
นั่นไงไม่ทันขาดคำ
โอ้ยพี่ภูมิ
ใกล้ตายแล้วล่ะพี่
ก็มีที่ขุดไม้ขุดอันนี้ออกหน่อย ไปด้วยพี่ภูมิไม่ให้วัดขึ้นเลยพี่มาร์คเดี๋ยวพี่มาร์คขุดให้หน่อยดิ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ทำทางขึ้นละ ไม่ไหว คือต้องทำทางขึ้นแล้วใช่ไหม
น้องวัดยา
แล้วว่าอย่าเพิ่งมากวนนะ เพราะว่าไม่มี pickaxe
เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแล้วกัน
โอ้ มันไม่มีประโยชน์เลย
เคทำทางขึ้นกันยังทุกคน
เออนั่นไงตกมาตาย พี่บูมมาเก็บของข้างล่างให้วัดหน่อยดิ
พี่ไม่กล้า บอกเลย พี่แต๋วแตกเอานะ
ไม่เอาไม่รักวัดกันเลย
ไม่รักอะฮะ
ดาบเหล็กนะ
เอ้ย มาร์คมาช่วยคุ้มกันหน่อยสิ มาร์ค
ไว้คุมกันเหรอแป๊บแป๊บ
มาร์คพี่สองหัวใจ เดี๋ยวพี่ช่วยคุ้มกันดีกว่า
พี่บูมปิดโหมดปลอดให้เป็นโหมดปลอดภัยเดี๋ยวนี้มันเดินไล่ skeleton ไล่ยิงอยู่เมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ช่วยคุมกันเหรอผมไม่มีดาบเหล็กอะผมไม่มีดาบอะไรเลยอะ
มันไม่ท้าทาย พี่เดี๋ยวพี่ให้ขวาน ไม่เป็นไร เอาอะไรมาคุ้มกันพี่ก่อนก็ได้
เอาที่แกคุมแล้วกัน
ทุกคนรอก่อนนะเดี๋ยวว่าทำ pickaxe ไปช่วย
เอ็งเข้าบ้านได้ยังไง
เดี๋ยวนอนคนแรกเลย
เออเข้ามาเป็นเพื่อนก่อนสิพี่กลัว เอาระดับเหล็กหายได้ไหนเนี่ย
เออ
เอ้ยพี่เจอแมงมุมแล้วมาร์ค
นั่นไงถึงวัด พี่บูมเก็บใจมันเก็บของก่อนของวัดวัดรัก ถึงวัดเอามา
แมงมุมเหรอ
เอามาตาย เอาไม้มาสักนิดก็ยังดีพอได้ขวาน
เคอย่าง มาร์คมาช่วยยังดีมาก โอ้ยแม่งมาช้าชิบหายเลย
พี่บูมเก็บทรายมาด้วยนะ ใคร
มาร์คขอโทษนะคะ
ผมจะฆ่าแมงมุม
ผมขอโทษนะคะ ที่ต้องมีคำหยาบเพราะว่าบางทีมันมันแบบมันกวนประสาทจริงๆ
มันมืดมากเลย
กวนใจ
ทางเข้า
โอเคครับ
มา
วัด
จริง
อืมพี่
Final Face
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของกันดีกว่า ข้างนอกมีตัวอะไรไหม
ไม่มีมาสำรวจมาแล้วนะมาพูด
พี่ภูผมยังอยู่ตามถ้ำอยู่เลย
พี่มาร์คอยู่ไหน
มาร์ครีบออกมาเถอะ เราจะเอาประตูมาอุดกัน
พี่มาร์คเหล็กเหล็กไม่เอาเหล็กเต็มเลยอะ
โอ้ fuck ซอมบี้
มาไปเอาเหล็กก่อน
ก็พี่นี่อยู่เนี่ย
เร็วมา
เหล็กข้างล่างอีกพี่
ไม่เป็นไรน้องว่าพี่ได้เหล็กเยอะเลย
พี่แล้วดาบผมอะ
โอ้
ไม่รู้พี่หาไม่เจอเลย
ยไม่คิด ไม่คิดที่จะเลาะพี่เลย
พี่พี่มาร์คมีเหล็กกี่อันอะ
ขึ้นไปคุ้มกันพี่หน่อย พี่ไม่มีดาบ
เอ๊ะโอ้โห
ผมมีดาบไม้งอกง่อย
พี่มีดาบมะ พี่มีดาบหินและก็ดาบเหล็กอยู่ในตัว
ผมมีเหล็กสิบสอง
เอาดาบเหล็กผมมาพี่
ผมมีเหล็กสิบสอง
ไม่ต้องนะวัดอย่าพึ่ง
ผมมีเหล็กสิบสอง
วัดอย่าเรียก อย่าเรียกแทนตัวเองว่าพี่เลย พี่รู้สึกแปลก
ผมเรียกพี่ผมมาพี่
ๆ ไม่
มาวัดลงไป
วัดเรียกตัวเองว่าวัดดีกว่า โอเคไหม
เฮ้ยใครไอ้นี่เนี่ยใครเอาท็อตออกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผมคาบโต๊ะคาบไปข้างล่างก่อน
เออพี่เอาท็อตเป็นคนเอาท็อตออกเอง
เพื่อความปลอดภัย
โอเคไป เร็ว พี่สองหัวใจตอนนี้
ผมคาบโต๊ะผมโต๊ะคาบโต๊ะคนข้างล่าง
เร็วครับทุกคน รีบอ่านก่อนครับ เร็วพี่กลัว ซอมบี้มาอีกแล้วจ้า เร
ก็ได้อ่ะ
็ ว อย่าช้า ไม่งั้นจะเคี่ยนด้วยดาบเลยนะ อย่าใช้
ใครเอาขดเนื้อแกะมันไปพี่ภูมิใช่ไหม
ใหญ่พี่ใช้กุปปี้หน้าสามนะ
ปีนาสามมีด้วยเหรอ
มี
พี่ภูมิ
รีบไป
เป็นสติ๊กธรรมดาพี่มา
กุปปี้หน้าสามพัวต่างหาก
พี่
ว้ายแจ๋วแตกว้ายดิฉันยอมแล้วยอมแล้ว
ฆ่ามันก็ได้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
มันหิว มันหิว
เร็วช่วย
ทุกคนลากลากมาทางวัดเร็ว
Fire in the hole
เฮ้ย
ใกล้ตายแล้วพี่ใกล้ตายแล้ว
มันตุยหลัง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 
พี่ใกล้ตายแล้วพี่ใกล้ตายแล้ว
ทุกคนขออาหารหน่อย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยฆ่ามันเอ้ย
วัดหิว
เฮ้ยพี่ไม่เล่นด้วยแล้วว่ะ
พี่ก็ผมก็ผมก็ตายเหมือนกัน
ตายแล้วออก
วัดไม่ตายวัดไม่ตายวัดเลือดเยอะเออเพราะทุกคนไม่ให้วัดสู้เลย
เฮ้ยพี่บอกให้ช่วยสู้หน่อยสิ
เหล็กสิบสองอ่ะ
แล้วพี่ก็ลืมว่าบ้านตัวเองอยู่ไหนโอ๊ย
ทุกคนทีพีกันได้ไหม
เบื่อจังเลย พี่บอกให้มาช่วยโอ้ย
วัดมาช่วยอยู่เนี่ยแต่ทุกคนมาติดสถานะเดินช้า ทุกคนมาเร็วใช่แล้ว
หิวเหรอ
มาเร็วมาเร็วเออ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยไม่น่าให้ทุกคนออกมาเลย
โอ้ยทุกคนมันใกล้ตายแล้วนั่น
ว้าว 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 ว้าว
ผมจะฆ่าเขา
ซอมบี้สองตัวนี้มันฆ่ายากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่พลัง
ของพี่ตัวเดียว
เฮ้ย
ตัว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 
ซอมบี้ดอบ
เก็บเก็บของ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 
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยตายแน่ตายแน่ทุกคนทุกคนทุกคนแย่แล้วมันกำลังไอพี่จ้าเร็ว
หลุดอีกแล้วอ่ะ
ก็พี่อุ้มทำวัดกับพี่มาร์คหลุดอ่ะ
เร็ว เร็ว ขอโทษพี่ไม่ได้ทำหลุดพี่ก็ยังอยู่อยู่ตามปกติเฮ้ย
ขำจริงเนี่ย
โอเคครับเราก็ ต้องเก็บของกันให้เสร็จกันก่อนนะฮะเราจะจบคลิปกันได้สวัสดีคลิปป่วยหัวเคอร์ระเบิดฉันหน่อยเออรักเธอ
พี่ภูมิ
นวัดบอกตายต่อหน้าต่อยายเลย
ทำไมผมไม่เข้าเห็นได้เลยอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนมันต้องรอ โอเคครับ มันเป็นวันที่แย่สุดๆเลยฮะเดี๋ยวเราขอคัดคลิปก่อนนะฮะ
โอ้ย โอ้ย อย่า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 
โอ้ชิตชิต
ตู้ซอมบี้ตัวหนึ่งอย่าอย่า
โอ้ ค่ะสองสามโอเคครับเราก็อยู่กับเกมมาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ โอเคครับเราก็จะขอลากันไปก่อนนะฮะเราอาจจะอัพคลิปช้าเพราะว่าขี้เกียจงานเยอะ หลายๆอย่างเยอะนะฮะเราก็เลยต้องเลิกเราก็เลยทำช้านะฮะ
น้องวัด น้องวัดเก็บไก่เก็บไก่
ไป
โอ้ยขอโทษ ตกทีตกตีพี่ภูมิ
โอ้ยหัวใจสั่นแล้วเนี่ยมาร์ค
ก็พี่ภูมิตก
พี่จะไม่ให้มาร์คเล่นแล้วนะเนี่ย
ก็พี่ภูมิตกใช่ไหมแล้วมือไปโดนพอดีอ่ะ เกินไปไม่ทันเลยเลย
โอเคครับแล้วก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
ว่ากินัไก่ดีไหมเนี่ย
บ
พี่ภูมิ
อ่ะว่าเอาไก่ไป